ครับสวัสดีครับทุกคนครับผมมิตรยุงนะครับก็ไม่ได้วันไม่ได้ อัดคลิปมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับวันนี้ก็พอดีมันมีปลุกพลังของ ปืนลำโพงนะครับ มานะครับแต่ตอน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอขอผม เคลียร์ ไอ้นี่ฮะประจำวันเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับรับของก่อน เออรับครับ กองทุน แล้วก็อันนี้ก็ กดไปครับรับรางวัลนะครับประจำวันประจำเดือนประจำปีประจำชาติแฮ่ อ่าครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวนะครับ อ่ามีอะไรขอหมดแล้วกดไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ เคลียร์ครับ เคลียร์ให้หมดเลยครับ จิ๊บ อ่ากดเคลียร์ครับ รับชิ้นส่วนนะครับอัพแต่ปืน ที่เป็นปืนหลักนะครับ รับรางวัลนะครับมีอะไรจุดแดงๆครับขอรับก่อนนะครับ นี้ไม่มีอะไรอันนี้ กดไปครับ อันนี้ก็กดไปครับ แล้วก็ นี่ฮะเข้ามาที่ร้านค้านะครับ อันนี้เป็นอะไรบิงโกเหรอครับอันนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ ซึ่งคาดว่ามันมีหลายช่องเกินนะครับผมไม่กล้าเล่นนะครับ ถ้าเล่นคงจะโดนไปหลาย คูปองแน่นอนครับ เลยอันนี้เลย เดี๋ยวค่อย อาจจะเล่นตอนไอ้ปืนนะนะไอ้ปืน ปืนแคนนอนที่มันชาร์จพลังอะเออนะเดี๋ยวค่อยเล่นตรงนั้น อันนี้ฮะกิจกรรมนี้นะครับ ก็ เป็นปลุกพลังครับลำโพงครับ ปลุกพลังขั้นสองนะครับบวก พลังเพิ่มขึ้นครับ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูครับว่าจะใช้สัก กี่กุญแจนะครับ โอเค ผมก็ได้ ไปหากุญแจมาแล้วครับเป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า อันนะครับ วันนี้ครับดูครับว่าจะสุ่มได้ น้อยกว่านี้หรือว่าเกินนี้นะครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็น นี่ฮะปืนปืนแคนนอนนี้ก่อนครับ ผมจะหาเศษตรงนี้ ผมมีอยู่ผมมีปืนนี้อยู่ สี่ดาวจะอัพเป็นห้าดาวครับยังไม่มีเศษครับเลยต้องสะสมแบบนี้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ เริ่มการสุ่มครับ คือ อันแรกๆเนี่ยมันก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ ก็คงไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ งั้นก็ไม่ใช่ ของการีน่านะครับ คงกดแบบเกือบสุดๆอะถึงจะได้อะ สองนะครับ อ่าตอนนี้ใช้สิบห้านะครับ โอ้โห ยี่สิบสี่แล้วครับ เป็นยี่สิบสี่แล้วครับ เจ็บนะครับเนี่ย เดี๋ยว สามสองครับ นี่ขนาดลดราคาไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ถ้าลดไม่ลดเนี่ย เต็มเต็มคง เจ็บปวดรวดร้าว โอ้ได้มาห้าเศษครับ ตอนนี้มีสี่สิบเอ็ดเศษทับหนึ่งร้อยนะครับ ไอ้ปืนเนี้ย โอ้ได้เพชรมาครับ ห้าสิบหกอันนะครับ รอบต่อไปครับ อือหือเศษปืนทองบวกกับกุญแจอีกห้า เจ็ดสิบเจ็ดอันครับ โอ้โห สัตว์เลี้ยงครับ เก้าสิบเจ็ดครับ อือหือ เศษชุดทองครับ โอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบสาม โอ้ได้แล้วครับ โอ้ถ้าเกิดว่ามากกว่านี้คงได้ไปหากุญแจเพิ่มครับแต่นี่ก็โชคดีครับโอ้ยนึกว่าจะได้หากุญแจเพิ่ม ได้มาแล้วครับ เดี๋ยว จะลอง อ่า ไปไปไปปลุกพลังก่อนนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็โอ้โหเหลือยี่สิบสองอันครับกุญแจครับ อันนี้เลยสุ่มไม่ได้นะครับ ก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่านี่เก็บไว้ก่อนยี่สิบสองอันคงไม่พอครับ คงหมดอีกอีกหลายครับเลย เลยนี่รอบหน้าครับต้องรอบ ถัดไปนะครับ โอเค ก็ได้มาแล้วต้องไป ปลุกพลังของมันนะครับเดี๋ยวหาก่อนครับ ปืนลำโพงอยู่ข้างล่างๆครับนี่ฮะ นี่อันนี้ครับ ปลุกพลังครับ อันนี้ก็ ปลุกพลังอันนี้ก็ใช้เศษชิ้นส่วนสิบอันนะครับมีพอดีครับ ก็ปลุกไปครับ เพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับพลังผม ฟึบ โอ้ย หมุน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 ครับ สำหรับหลายๆคนก็คงมีแล้วครับแต่ผมเพิ่งมีนะครับมันคือของใหม่นะครับ คือของใหม่ครับก็ เปิดการใช้งานนะครับแคตตาล็อกครับเพิ่มเป็น สองพัน กว่า แล้วก็ อะไรอีกอันเนี้ยแกนปืนนะครับ กดไปเพิ่มอีก หมื่นแปดพัน ครับแกนปืน ซึ่งมันเป็นแกนของธนูนะครับ ไม่รู้ว่าจะย้ายแกนอื่นได้เปล่าครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับ ถ้าหกดาวน่าจะได้นะหก หกดาวได้แจ่มกว่านี้แต่นี้ยังห้าดาวครับ อ่าเดี๋ยวไปเทสในระบบ อ่าอันนี้อะแรงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแรงแรงค่อยค่อยค่อย แรงแรงค่อยทำครับเดี๋ยวขอไปแบบธรรมดาก่อนครับ สามสามครับตบบอทครับ สามสามตบบอทนะครับอืม ไปยิงบอทดูครับว่า มันยิงบอทแรงหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะ กรอให้มันเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าให้เร่งคลิปนะครับ โอเค โอ้ยเจ็บสามครับ คือเก่งมากครับ ตบบอทเนี่ย ตบบอท ตบคนแหลก ตบคนอยู่นิ่งๆครับ แต่พอถ้าเจอแบบโอ้คนแบบ ฝีมือเยอะๆเนี่ย ผมก็โดนตบครับ <laughs> โดนเขาตบครับร่วงครับ นี้ก็ถือว่า มันก็ยิงเร็วขึ้นนะ ไอ้ปืนเห็นไหม เออ มันก็โอเคขึ้นนะ แย่งลาดเขาได้นะครับ ยิงไปเรื่อยครับ ยิงไปเรื่อย โอเค หมดเวลาแล้วครับ ชนะครับ เอ็ม วี พี ด้วย โอ้ ก็มารับอ่าตอนนี้ครับ เป็น ลงแรงดูนะครับ ว่าจะใช้ได้ดีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดูครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลยเล่นแบบฟลุกนะครับ ฟลุกๆเอา แต่พอเจอแบบพวกที่ใช้ปืนเนี่ย คนที่ใช้ปืนนี้กับปืนแบบโหดๆอ่ะ มันแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ โอ้ยคนนี้ เดี๋ยวผมขอลองหน่อยนะครับ คุณครับ ผมอ่านชื่อเขาไม่ออกครับ คุณ คุณอะไร นะครับ ขอโทษครับถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ เดี๋ยวขอโหลดแป๊บหนึ่งครับ ผมใช้นะครับตัว ไอ ตัวที่มีลูกน้องอ่ะ อ่านไม่ออกว่าคืออะไร เบอร์เจสอะไรนะอืมเรียก เบอร์เกรส ยิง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 ก็ตึง ฟึบ ผมก็ใช้อืมปืนปืนยัดหน้าเลยครับ เดี๋ยวปล่อยลูกน้องครับปล่อยลูกน้องไปสู้ครับ ปล่อยลูกน้องไปสู้ครับเราไม่ขึ้นไปเองครับ ให้ลูกน้องยิงครับยิงครับยิงลำโพงครับยิงลำโพงอุ้ยเลือดลดบานเลยครับนี้ อุ้ยปล่อยลูกน้องครับปล่อยลูกน้องนี่ครับหลบหลบหลบครับ เออหลบก่อนครับโอ้ยเดี๋ยวยัดหน้านะครับ ไหวไหมเนี่ยตู <laughs> โอ้ยโดนปืนยัดหน้าครับ เอาเอาเราต้อง แอบแอบยิงครับฟึบ อ่าเขาติดสตันครับ เอาครับติดสตันครับ ไปสตันครับสตันบีครับ ปึ๊บ นี่โอ้โหโดนตันกลับครับสตันมาสตันกลับไม่โกงครับลูกน้องไปกินครับฟึบสตันอีกทีครับ หนีครับหนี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  โอ้โหครับเขาพลาดแล้วครับ ผมอยู่ข้างบนครับก็อยู่ข้างล่างครับอย่างนี้ก็ เรียบร้อยครับ เกือบตายเหมือนกันครับ เอ้ยเห็นเห็นเห็น monster มา เอ้ยเอ้ยเขาตื่นแล้วครับเขาเขาเกิดแล้วเขาเกิดแล้วเอาซวยแล้วครับโดนยัดหน้าครับเอาลูกน้องยัดหน้าครับ ลูกน้องยัดหน้าไหมครับโอ้โหเขาตันครับ เอ้ยขออีกตัวครับขออีกตัวขออีกตัวได้ครับโอ้โหตายครับ ตอนเลือดเข้ามาหนึ่งครึ่งหนึ่งครับ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะผมรอไอตัวที่เขาใช้อ่ะ เรียกตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมยังไม่ได้สุ่มนะครับ อันนี้ก็แอบแอบข้างล่างครับให้เขาอยู่ข้างบนไปครับ จะชึบ ตบครับ เขาก็พลาดครับ โดนผมใช้วงล้อชมพูครับ มันจะติดสตันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอปล่อย ปล่อยลูกน้องครับโอ้ยเขาเขาใช้ไอ้ตัวนะครับวงกลมทำลายล้างอุยัดหน้าครับ โดนอืม กดมั่วแล้วผม เอาครับ กดครับอีกทีครับอ๋อโดนตันครับ อ่าโดนตันนี้ก็เสร็จผมเลยครับ โอ้ยขอนี้ครับหนีก่อนฟึบสีชมพูครับ อ่าอ่าเอาเอาเอาเขาอยู่ข้างบนนี้ก็เสร็จผมสิครับโอ้โดนยัดหน้า โดนปืนแคนนอนสีเขียวครับอ้าว เขาอยู่ในวงกลมสีชมพูพอดีครับเขาเลยตายเลยครับ ก็ถือว่ามันมันก็ เร็วขึ้นนะครับเร็วอย่าง แบบเร็วอะแบบ ทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับ อืม โอเคก็ชนะครับ ปกติก็ ถ้าจะเกือบจะแพ้เนี่ยผมจะหนีก่อนนะครับเพราะว่าไม่ให้เสีย กันแหกแต่บางทีก็เล่นเพลินครับ กันแหกก็ กันล่วงก็หายไปเยอะครับ เหลือเจ็ดอันเองครับตอนนี้ <laughs> ไดมอนด์หนึ่งนะครับ ก็ วันนี้ก็ คงมีเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ปลุกพลังสองนี้มาก็ได้ โอเคขึ้นนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุนะครับที่ผม ไม่ค่อยได้คลิปเขาว่ามันจะร้อนนะครับเลยใช้พัดลมเป่านะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ